มีโทรศัพท์เล่น <laughs> ต้องเล่นแบบไทยๆครับ แบบดั้งเดิมครับ <laughs> โทรศัพท์ฟังครับเล่นขายของครับ เองไรอุ้ม เองไรอ่ะ
น้ำโกโก้
น้ำโกโก้ ตอนนี้เมกาจ้าไข่มุกเหรอ
มัน
นัว
สลัดผัก
ฮะ
สลัดผัก
อ๋อสลัดผัก อ๋อ ไหนตำไปตัวดิ ใจเย็นใจเย็น
เอ้ย
โอเคครับป้านไว้ครับหน้าเรือน โอเคครับ ในเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับเครื่องปรุง
เสร็จแล้วครับ
นั้นแนะนำเครื่องปรุงหน่อยครับ มีอะไรบ้างครับเครื่องปรุง อันนี้อะไรครับ
วงชาเย็น
ชาเย็นครับอันนี้ครับ น้ำตาลทรายครับ อันนี้วัว
น้ำนาว
อ๋อน้ำมะนาวเหรอ
หวานนะ
อ๋อน้ำมะนาว อ๋อ
ร้อนร้อนไม่มาสักที
อ๋อ
ตังมา
โควิดอยู่บ้านครับอดเที่ยว ครับ ครับ สลัดปักครับไม่สลัดปัก อ๋อ พิเศษกี่บาทพิเศษ
30
อ๋อพิเศษ30ว้า ใส่ไข่ไหมพิเศษ <laughs> อ่ะไหนใจเย็นได้ไหมอุ้ม วันนี้เครื่องปั่นเหรอ อ๋อ ร้อยจริงเครื่องปั่น <laughs> นะครับ เดี๋ยวเอ็นขายของครับหาดูยากครับสมัยนี้ยามว่างเล่นแต่โทรศัพท์ครับ นี่โทรศัพท์ปังครับก็เลย ต้องเล่นแบบเดิมๆครับ โอเคครับ บ้านเลยบ้านเลยครับหน้าบ้าน
เอาแช่เย็น
วันนั้นติดน้ำแข็งเหรอ แม่ค้าไม่เหลงเลยเหรอ
ไม่ใช่เย็นซะแหละ
ไม่มีถุงเหรอถุง
ไม่มี
เซ็นไว้ก่อนเซ็นไว้ก่อน มาแล้วครับวัดเหรอโควิดโควิด ครับ ลาวก็ห้ามขายหนอ ลาวห้ามขาย นั่นเด้อ เนี่ยครับอยู่ไทยร้านส้มตำครับ
20ค่ะ
20ครับเซ็นครับเซ็นครับ
ห้ามเซ็น
เซ็น ไว้ก่อนนะครับ
จ้ะ
หน้ารอยครับหน้ารอยโอ้ อะไรเนี่ย ชาไก่มุกเหรอ
ใจเย็น
อันนี้ครับเครื่องปั่น เครื่องปัก กระติกน้ำร้อนครับ และจริงครับ โอเคครับ พอดีเด็กๆมันจะขอลง YouTube นะครับก็เลยจัดให้เขาหน่อย เห็นว่าอยากเป็นดาราก็เลยลง YouTube ให้ครับ กักตัวอยู่บ้านครับโควิดไม่รู้ออกไปไหน อะไรเจ๊ น้ำผลไม้เหรอ ชายักษ์เหรอ อะไรครับเลยครับ โอ้โหโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนครับ บ๊ายบาย